ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนในการขับฮอ Black Hawk ลำนี้นะฮะสำหรับในเซิร์ฟแบ็กแจ็คนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะฮะว่าเราจะขับยังไงให้ขับเป็นนะฮะขั้นตอนแรกนะครับผมเข้าไปที่ ESC นะไปที่ Option นะครับผมหลังจากนั้นไปที่ Control Config แล้วก็เลือกคำว่า RFFS ตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นเปลี่ยนตรงไฟล์ Recovery ตัวนี้ให้เป็น Space Bar แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นกด Apply แล้วก็ออกมาฮะนะครับผมพอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับผมให้เราไปที่ฮอเลยนะฮะปลดล็อกฮอของเรา เปิดประตูขึ้นไปนั่งบนฮอ หลังจากนั้นนะฮะกดคลิกซ้ายหนึ่งทีเพื่อสตาร์ทฮอนั่นเอง กด N เพื่อปิดเสียงนะครับผม เราจะปรับเพิ่ม volume ก็คือขอไข่หรือชอช้างนั่นเองนะปรับเรียบร้อย ต่อไปนะผมก็จะเป็น step การขึ้นบินนั่นเองนะ การขึ้นบินก็คือกด shift ค้างไว้นะเห็น power ไหมฮะเร่งสุด แล้วก็เดินหน้ากด W นะครับผมให้หัวปักพื้นอย่างนี้ นี่ความเร็วของฮอก็จะลดจะเพิ่มดันเข้าไป แต่ถ้ามันต่ำพื้นเกินไปนะฮะก็ให้เราเชิดหัวขึ้นนะหรือจะลดความเร็วลง แล้วที่เมื่อกี้ให้ตั้งค่า space bar นะฮะเผื่อไว้ใช้กรณีฮอใกล้หล่นพื้นแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เราก็กด space bar ปุ๊บมันจะหยุดกับที่อย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็กด Z ลงจอดได้เลย คลิกซ้ายดับเครื่อง จบขับฮอเป็นภายใน 1 นาที